สื่อดิจิทัลกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเด็กและเยาวชนไทยอย่างแยกไม่ออก มีผลสำรวจจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี 2567 พบว่าเด็กไทยมากกว่า 98.2% ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นประจำ เบื้องหลังตัวเลขนี้น่ากังวล เพราะมีการกลั่นแกล้งออนไลน์ การถูกล่อลวงทางเพศ และการพนันบนโลกไซเบอร์เกิดขึ้นกับพวกเขาด้วย โซเชียลเน็ตเวิร์กที่เชื่อมต่อกันตลอดเวลาทำให้ความรุนแรงขยายผ่านคอมเมนต์ การแชร์ต่อแบบไม่ยั้งคิด เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ละเลยไม่ได้ การสร้างพื้นที่สื่อที่ปลอดภัยส่งเสริมให้เยาวชนมีทักษะรู้เท่าทันสื่อ จึงเป็นเรื่องสำคัญ งานสัปดาห์เยาวชนเท่าทันสื่อ HOPE HOP FEST เปิดพื้นที่ให้เด็กเยาวชน ครอบครัวและคนทำงานด้านสื่อ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างทักษะการใช้สื่อดิจิทัลอย่างปลอดภัย กรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบอกว่า ผลสำรวจจากสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย พบเด็กไทยมากกว่า 50% เคยถูกกลั่นแกล้งทางออนไลน์ เกือบ 50% เคยเล่นพนันออนไลน์ และ 12% ถูกล่อลวงทางเพศ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเด็กและเยาวชนไทยกำลังเผชิญการถูกคุกคามในโลกออนไลน์อยู่
ปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามามีบทบาทต่อสังคมเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชน ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ ผมคิดว่าสำคัญเนี่ยมีอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับที่จะปกป้องคุ้มครองก็คือ1ก็คือเราจะต้องสร้างการรู้เท่าทันให้กับเด็กและเยาวชน เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมนะซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องยากนะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้อินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วทำยังไงให้สภาพแวดล้อมในสังคมเนี่ยมันมี การตรวจสอบมีวัฒนธรรมของการที่จะต้องตรวจสอบข้อมูลนะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับซึ่งมีกลไกอยู่เยอะทั้งหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานเอกชนรวมทั้งสสสหรือสสชเองนะครับก็ทำเรื่องนี้มา
ผู้จัดการมูลนิธิส่งเสริมสื่อเด็กและเยาวชนบอกว่า หัวใจสำคัญของเทศกาลนี้คือเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชน ร่วมสื่อสารความคิดความเชื่อ ส่งต่อสันติภาพในมุมมองของเด็กๆ ที่ลงมือลงแรง ผลิตสื่อหนังสั้นและสื่ออื่นๆ โดยฝีมือของพวกเขาเอง
อย่างปีนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องประเด็นสันติภาพนะคะซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมแล้วก็ของโลกด้วยเพราะว่าสันติภาพเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างประเทศหรือสงครามแต่ว่ามันคือสันติภาพที่อยู่ในชีวิตประจำวันในวิถีประจำวันนะคะซึ่งเด็กๆเขาสามารถที่จะเชื่อมโยงได้ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะหรือการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมที่หลากหลายนะคะพหุวัฒนธรรมใน เรื่องความรุนแรงที่อยู่ในสื่อเราก็ต้องการสันติภาพเช่นกัน
ชิ้นส่วนแห่งสันติภาพ Piece of Peace สื่อหนังสั้นที่จัดแสดงโดยเยาวชน โรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อต้องการกระตุ้นให้สังคมเห็นความสำคัญในการเปิดใจรับฟังผู้อื่น การให้โอกาสการเคารพซึ่งกันและกัน โดยใช้สัญลักษณ์การต่อจิ๊กซอว์แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ได้จากความคิดหรือความเชื่อของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจ และการยอมรับคุณค่าของทุกคนในสังคม
ชิ้นส่วนนะคะมันอาจจะสื่อได้หลายอย่างทั้งเรื่องของโอกาส ฐานะทางสังคมต่างๆ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะถือจิ๊กซอว์ไม่เท่ากัน แล้วก็จะมีบางตัวละครนะคะที่จะถือจิ๊กซอว์น้อยมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ดูด้อยกว่าคนอื่นนะคะทำให้หลาย ๆ ครั้งเราก็ถูกหลงลืมกับคนคนนี้ซึ่งแบบ ทั้งที่ชิ้นส่วนนี้อาจจะเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายที่สำคัญนะคะอย่างน้อยๆอ่ะให้เราลองเปิดโอกาสให้คนที่ด้อยกว่าเราไหมเพราะว่าก็อาจจะมีของดีอยู่ในมือ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังหาอยู่ค่ะ
สำหรับกิจกรรมภายในงานมี 3 โซน คือโซนสันติ In Cinema ชวนดูสื่อภาพยนตร์สำหรับเด็กเยาวชนและครอบครัว เนื้อหานำเสนอสร้างความเข้าใจในความขัดแย้งและสันติภาพ โซน Activity สนุกกับเวิร์กช็อป งานศิลปะ ฝึกทักษะผลิตสื่อสร้างสรรค์ โซนนิทรรศการ สื่อมาถึงใจ ชวนทุกคนสำรวจเสียงในใจของตัวเอง และฝึกการสื่อสารอย่างอ่อนโยน ไทย PBS และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำให้เกิดพื้นที่การเรียนรู้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัย ส่งเสริมให้เยาวชนเข้าใจคุณค่าการสื่อสารอย่างอ่อนโยน Hope Hop FEST จึงไม่ใช่เพียงเทศกาลของเด็กๆเท่านั้น แต่เป็นความหวังของเยาวชนไทยในการเติบโตเป็นผู้ใช้สื่ออย่างรู้เท่าทัน พร้อมสร้างสังคมดิจิทัลที่ปลอดภัย เปี่ยมพลังบวกให้กับทุกคนในอนาคต
Magic of Peace ค่ะ เย้